โอเคครับวันนี้นะครับเราอยู่ในรวยหุ้นไม่พึ่งดวง EP ที่ 8 แล้วนะครับโดย EP นี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า 10 นิสัยของนักลงทุน VI เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่ใครหลายๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่หรือว่าอยากจะลงทุนในตลาดหุ้นอยากจะเป็นนักลงทุน VI เนี่ยควรจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างว่า10 นิสัยของนักลงทุน VI เนี่ยมีอะไรบ้างโอเคครับข้อแรกเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันเลยนะครับก่อนเราจะไปดูเรื่องตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่านักลงทุน VI ระดับโลกเนี่ยจริงๆแล้วมีใครบ้างก็อาจจะมีวอร์เรน บัฟเฟตต์มีเบนจามินเกรแฮมมีฟิลิปฟิชเชอร์ชาลีมังเกอร์ถูกไหมครับถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นดร.นิเวศโอเคไหมครับหรือใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเรียกท่านว่าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เมืองไทยโอเคไหมครับทีเนี้ยมุมมองของดร.นิเวศในการลงทุนเนี่ยเป็นยังไงล่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกว่านักลงทุน VI ระดับโลกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีแนวคิดเป็นยังไงบ้างแล้วหลายๆคนเนี่ยมักจะเหมือนกันเพราะมันเพราะอะไรโอเคไหมครับ โอเคครับดร.นิเวศเนี่ยประวัติคร่าวๆเอาอย่างนี้ก่อนเลย ดร.นิเวศเนี่ยก็ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านก็ถูกเชิญออกจากงานนะครับเล่าย้อนกลับไปเมื่อหลายสัก20ปี30ปีที่แล้วโอเคไหมครับอยู่แถวๆนี้แหละ ทีเนี้ยท่านก็ถูกเชิญออกจากงานทีเนี้ยเป็นยังไงครับท่านก็มีเงินติดตัวหรือเงินเก็บเนี่ยประมาณสัก10ล้านแถวๆนี้ท่านก็มองว่าเอ๊ะเงิน10ล้านเนี่ยเงินเก็บตรงเนี้ยจะเอาไปทำอะไรดีจะไปทำธุรกิจอะไรดีท่านก็เลยมองไปเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นฟังดีๆนะมองไปเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นทีเนี้ยท่านก็มองไปว่าเอ๊ะ การที่ท่านจะซื้อหุ้นเข้าไปเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านไม่คิดจะขายโอเคไหมครับหวังแค่ปันผลปีละประมาณ 10% แถวแถวนี้โอเคไหมครับซึ่ง 10% จาก10ล้านก็คือเท่าไหร่ครับก็คือ1ล้านบาทแกก็คิดว่าเอ๊ะมีเงินปีละล้านหนึ่งเนี่ยก็น่าจะอยู่ได้นะมีเงินเลี้ยงครอบครัวมีเงินเขาเรียกว่าอะไรมีเงินใช้ระหว่างวันระหว่างเดือนระหว่างปีโอเคไหมครับโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของ capital gain หรือส่วนต่างของราคาเลยโอเคไหมครับทีเนี้ยท่านก็มองไปที่การลงทุนในตลาดหุ้นซึ่งตอนนั้นน่ะเกิดวิกฤตแต่หุ้นมันก็ร่วงร่วงร่วงลงมาโอเคไหมครับก็เลยลงทุนไปตอนนั้นโอเคไหมครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยว่า แนวคิดและการลงทุนของดร.นิเวศเนี่ยเป็นยังไงล่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยดร.นิเวศเข้าไปลงทุนเนี่ยนะครับท่านก็ไปมองไปศึกษานะครับว่าเฮ้ยแนวคิดของการลงทุน VI เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนิสัยของแต่ละคนมันเป็นยังไงท่านก็ไปศึกษาโอเคไหมครับทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันตามกันบ้างเลยว่า10นิสัยของนักลงทุน VI ของเซียนหุ้นมีอะไรบ้าง ข้อที่1เนี่ยเงินต้นเนี่ยสำคัญกว่าการทำกำไรโอเคไหมครับอันเนี้ยเงินต้นเนี่ยดร.นิเวศบอกว่าการลงทุนเนี่ยนะก็คือเราต้องทำอะไรครับเราต้องรักษาเงินต้นได้โอเคไหมครับไม่ได้มองไปเรื่องของกำไรไม่ได้มองไปเรื่องของว่าเฮ้ยเงินจะวิ่งไปเท่านี้กำไรจะต้องกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยดร.นิเวศบอกว่าการลงทุนเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือรักษาเงินต้นให้ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองมองดูแนวคิดของนักลงทุน VI คนอื่นกันบ้างอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็บอกว่าการลงทุนเนี่ยนะหนึ่งเลยก็ควรจะต้องอะไรนะครับรักษาเงินต้นได้ซึ่งแปลว่าอะไรเห็นไหมเราเริ่มเห็นความคล้ายคลึงกันไหมครับว่าพูดเหมือนกันเลยนักลงทุน VI เนี่ยจะพูดเหมือนกันเลย โดยวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าการลงทุนเนี่ยนะข้อ 1 คือรักษาเงินต้นให้ได้สำคัญมากกว่าการทำกำไร ส่วนข้อ2เนี่ยกลับไปดูข้อ 1 โอเคไหมครับวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกแบบนี้อ่ะแล้วต่อมาเป็นใครเป็นเบนจามินเกรแฮมเบนจามินเกรแฮมบอกว่าการลงทุนเนี่ยนะ มันต้องได้กำไร โอเคไหมครับอ่ะก็แปลว่าอะไรแปลว่ามันจะไม่ขาดทุนไงโอเคไหมครับอ่ะซึ่งแปลว่าอะไรเห็นไหมลูกศิษย์กับอาจารย์เนี่ยจะพูดเหมือนกันเลยเบนจามินเกรแฮมเนี่ยเป็นอาจารย์ของวอร์เรน บัฟเฟตต์โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วการรักษาเงินต้นให้ได้เนี่ยสำคัญมากๆเห็นไหมเราถ้าเกิดเรามองแบบนี้เราจะเห็นว่าเราไม่ได้ไปมองเรื่องของเห็นไหมถ้าเราไปดูพวกรายย่อยลงทุนกันเนี่ยจะเป็นไงครับเขาจะไปหาอะไรหุ้นที่มันวิ่งหุ้นที่มันปั่นโอ้วิ่งราคาไปเท่านี้เท่านี้บาทกำไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเติบโตว่าไปโอเคไหมครับเห็นไหมความต่างเนี่ยมันมีกันอยู่โอเคไหมครับ แค่นั้นเองอันนี้คือมุมมองของนักลงทุนรายย่อยกับนักลงทุน VI ที่นักลงทุน VI เนี่ยที่ส่วนใหญ่เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรเห็นไหมครับนี่คือความต่างเลยโอเคไหมนักลงทุน VI เนี่ยจะมองไปเรื่องของการรักษาเงินต้นมีผลตอบแทนที่พอเพียงโอเคไหมครับแต่ได้กำไรโอเคไหมแต่ได้กำไรแต่มากน้อยเนี่ยไม่รู้โอเคไหมครับแต่ต้องได้กำไรแล้วก็ไม่ขาดทุนโอเคไหมครับข้อที่2นะครับเซียนหุ้นนะครับมักจะมีปรัชญาหรือว่าหลักการในการลงทุนเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนโอเคไหมครับซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นโอเคไหม ทีนี้มันหมายความว่าอะไรล่ะมันก็หมายความว่าหลักการหรือว่าปรัชญาตรงเนี้ยมันก็เกิดจากว่าเขาเนี่ยนะครับไปศึกษาหุ้นตัวนี้มาอย่างดีไปศึกษาตลาดมาอย่างดีแล้วก็เกิดจากประสบการณ์ในหลายๆปีโอเคไหมครับโดยเขาค้นพบว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เราก็จะไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลงในระยะเวลาอันสั้นโอเคไหมครับ แค่นั้นเองมันจะไม่เหมือนกับอะไรนะครับมันก็จะไม่เหมือนกับพวกรายย่อยนะครับที่ลงทุนเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อข้อหนึ่งจำได้ไหม ไม่เหมือนพวกรายย่อยที่เขามาลงทุนแล้วเขาหวังที่จะทำกำไรเยอะๆโอเคไหมทำกำไรเยอะๆแล้วก็การลงทุนเนี่ยไม่มีจุดยืนโอเคไหมครับ ซึ่งเขาก็ค้นพบแล้วนะครับว่าปรัชญาหรือว่าหลักการในการลงทุนเนี่ย นักลงทุน VI เนี่ยหลักๆเนี่ยจะใช้ปรัชญาเดิมๆหลักการเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วถ้าเราศึกษาดูดีเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าเฮ้ยปรัชญาหรือว่าการลงทุนตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ฟิลิป วิชเชอร์ดร.นิเวศอะไรพวกนี้นะครับก็มักจะใช้ปรัชญาเหล่านี้เดิมๆซ้ำๆโอเคไหมครับอันนี้คือข้อ2ข้อที่3นะครับเซียนหุ้นเนี่ยมักไม่ชอบความเสี่ยง ซึ่งแม่งต่างจากนักลงทุนรายย่อยหรือว่าพวกแมงเม่าเนี่ยเป็นอย่างมากเลยคือตรงกันข้ามเลยโอเคไหมครับแต่ทีนี้นะครับนักลงทุนรายย่อยหรือว่าที่เราเรียกกันว่าแมงเม่าหรือว่าอะไรพวกเนี้ยแมงเม่าบินเข้ากองไฟเนี่ยแมลงเม่าอะไรพวกเนี้ยทำไมเขาถึงชอบความเสี่ยงที่ชอบความเสี่ยงเพราะคาดหวังเป็นเรื่องของผลตอบแทนที่สูงโอเคไหมครับก็จะมีความเสี่ยงที่สูงเหมือนกันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเซียนหุ้นเนี่ยมักจะชอบเรื่องของการได้เปรียบจากการลงทุนทุกครั้งจะต้องมีความที่เขาจะได้เปรียบโอเคไหมครับเช่นอะไรเช่นโอกาสชนะเนี่ย70โอกาสแพ้30โอเคไหมครับอย่างเงี้ยนักลงทุนเนี่ยจะเอาเซียนหุ้นเนี่ยจะทำโอเคไหมครับแต่ถ้าว่าโอกาสชนะ50โอกาสแพ้50อย่างเงี้ยเซียนหุ้นก็จะไม่เอาโอเคไหมครับอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนเนี่ยควรจะต้องมีความได้เปรียบผมยกตัวอย่างเช่นอะไรดี เช่นหวยหรือว่าลอตเตอรี่พวกเรารู้จักกันดีเลยถูกไหมลอตเตอรี่เนี่ยมันมีอะไรกันอยู่เท่าไหร่นะผมก็ไม่ค่อยชำนาญเนาะลอตเตอรี่ไม่ค่อยได้ซื้อหวยเขาเล่นกันอยู่สองตัวล่างอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยเลขเนี่ยมันมีทั้งหมด100ตัวถูกไหมครับตั้งแต่1จนถึง100แปลว่ามันมีประตูเนี่ย100ประตูถูกไหม สมมติว่าเราซื้อไปตัวหนึ่งแปลว่าเรามีโอกาสแพ้เนี่ย 99% เลยถูกไหมอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องพวกลอตเตอรี่พวกหวยโอเคไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเรื่องของความเสี่ยงความได้เปรียบโอเคไหมครับอย่างลอตเตอรี่เนี่ยพวกเรากล้าซื้อเข้าไปถูกไหมเพราะอะไรเราคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องออกรางวัลที่1ไม่รางวัลที่2หรือที่3อย่างเงี้ยก็โอเคหรือ2ตัวล่าง3ตัวบนอะไรพวกนี้นะครับแต่นั้นเนี่ยความเสี่ยงสูงถูกไหมสมมติเราซื้อไป1ชุดจะเลข22อะไรอย่างเงี้ยแปลว่ามันจะมีอีก99ชุดเนี่ยที่มันไม่ถูกเลยถูกไหมครับก็อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสแพ้เนี่ยมัน 99% เนี่ยคือหวยหรือลอตเตอรี่ถูกไหมครับอันนี้ก็คือเรื่องของความได้เปรียบโอเคไหมครับเซียนหุ้นเนี่ยมักจะชอบความได้เปรียบการลงทุนควรจะต้องมีโอกาสชนะที่สูงโอกาสแพ้น้อยโอเคไหมครับอันนี้ก็คือข้อ3ข้อที่4นะครับเซียนหุ้นเนี่ยมักจะลงทุนในกิจการที่ตัวเองเข้าใจแล้วก็กิจการที่ตัวเองสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองโอเคไหมครับโดยที่ไม่เชื่อใครง่ายๆโอเคไหมซึ่งอันนี้ผมอยากจะบอกว่ามันสำคัญมากๆเลยโอเคไหมครับเช่นอะไรเวลาเราเข้าไปซื้อบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยมันควรจะต้องผ่านการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนเหมือนที่อะไรนะครับเหมือนที่เบนจามินเกรแฮมบอกถูกไหมว่าการที่เราจะเข้าไปซื้อบริษัทใดบริษัทหนึ่งควรจะต้องผ่านการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้วโอเคไหมด้วยตรรกะด้วยหลักการของเราด้วยปรัชญาต่างๆนะครับทุกอย่างเลยในการลงทุนเนี่ยโอเคไหมครับซึ่งบริษัทเนี่ยที่เซียนหุ้นเนี่ยที่เขาจะไม่ลงทุนอาจจะเป็นบริษัทบางครั้งที่อาจจะเป็นบริษัทที่ทำกำไรได้ง่ายโอเคไหมแต่ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงเลยโอเคไหมครับถ้าเป็นกิจการที่เขาไม่เข้าใจด้วยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ลงทุนในกิจการตัวนี้โอเคไหมแต่ว่าเขาจะไปลงทุนในกิจการแบบไหนล่ะก็อะไรก็ได้นะครับที่แล้วแต่เลยที่เขาเข้าใจโอเคไหมเขาจะไปลงทุนในกิจการที่เขาเข้าใจสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองไม่เชื่อใครง่ายๆโอเคไหมครับทุกอย่างเนี่ยเขาจะรู้ในกิจการนั้นๆหมดแต่ถ้าตัวไหนเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจไม่แน่นอนหรือว่าอย่างที่ผมบอกไปตะกี้เนี่ยทำกำไรได้ง่ายราคาค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันมีความไม่แน่นอนละโอเคไหมครับ อะไรแบบนี้เพราะเขาไม่เข้าใจในกิจการนั้นๆด้วยโอเคไหมอันนี้ก็คือหลักการในการลงทุนเวลาเราเข้าไปลงทุนก็ควรจะต้องผ่านการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้วโอเคไหมครับ ข้อที่5เนี่ยนะครับเซียนหุ้นเนี่ยมักจะไม่กระจายความเสี่ยงมากจนเกินไป แต่ว่าไม่ใช่ไม่กระจายความเสี่ยงเลยนะไม่ใช่บอกซื้อ1ตัว2ตัวอะไรแบบนี้นะครับอาจจะแบบว่าสักประมาณสัก5-10ตัวโอเคไหมอาจจะประมาณสัก5-10ตัวโอเคไหมครับซึ่งอะไรนะครับถ้าเกิดเราซื้อมากกว่า5-10ตัวเนี่ยเราอาจจะดูแลไม่ไหวนะครับโอเคไหมคือไม่กระจายความเสี่ยงมากจนเกินไปอาจจะประมาณ5-10ตัวแถวๆนี้โอเคไหมครับแค่นั้นเองทีนี้นะครับเนี่ย นักลงทุนระดับโลกเนี่ยเอาอย่างเป็นวอร์เรน บัฟเฟตแล้วกันวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยพอร์ตของเขาเนี่ยอาจจะมีหุ้นค่อนข้างที่จะเยอะโอเคไหมครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมแต่นี้นะครับหุ้นหลักๆที่วอร์เรน บัฟเฟตถืออยู่เนี่ยอาจจะมีน้อยโอเคไหมอาจจะมีน้อยแต่ว่าไอ้หุ้นหลักๆที่เขาถืออยู่เนี่ยมันก็ทำให้พอร์ตของเขานะครับ perform หรือว่าสร้างผลตอบแทนได้ที่น่าประทับใจโอเคไหมครับเพราะอะไรนะครับการที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ยถ้าเรากระจายความเสี่ยงมากจนเกินไปเนี่ยสมมุติว่าเราซื้อ20ตัว30ตัวผมถามก่อนนะครับว่า ถ้าสมมติเราซื้อขนาดนั้นเราต้องศึกษาอะไรบ้างนะครับ ต้องไปฟัง Opportunity Day ถูกไหมต้องอ่านงบการเงินถูกป่ะต้องวิเคราะห์เชิงคุณภาพถูกไหมวิเคราะห์หลายด้านเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าเราจะต้องวิเคราะห์แบบเนี้ย40 บริษัทเลยถามว่าเราดูแลไหวไหมครับก็น่าจะไม่ไหวถูกไหมแต่ถ้าอย่างสมมติว่าอย่างเงี้ยวันนี้นะครับใครที่พอร์ตยังเล็กอยู่เนี่ยอาจจะสักประมาณ มีเงินอาจจะไม่ค่อยเยอะก็อาจจะสตาร์ทที่5ตัวอะไรแบบนี้อาจจะถือหุ้นที่5ตัวมีอยู่5บริษัทแล้วก็เป็นบริษัทที่เราเข้าใจไปฟังประชุมฟังงบการเงินไตรมาส1 2 3 4อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปโอเคไหมครับแต่ถ้าเรากระจายความเสี่ยงมากจนเกินไปแล้วเนี่ยแปลว่าเราจะต้องไปฟังไอ้งบบริษัทเนี่ยทุกบริษัทเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะดูแลไม่ไหวโอเคไหมครับข้อที่6นะครับเซียนหุ้นเนี่ยจะมี EQ สูงโอเคไหมหรือภาษาไทยเนี่ยเรียกว่ามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์โอเคไหมครับเป็นคนใจเย็นอดทนรอได้นะครับไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ระยะสั้นต่างๆโอเคไหมหรือผลกระทบต่างๆโอเคไหมครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับอาจจะเกิดเรื่องของผลกระทบสงครามสหรัฐอะไรนะครับหรือเรื่องของการเมืองอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับเซียนหุ้นเนี่ยเขาก็มักจะมองไปที่ตัวกิจการโดยตรง โอเคไหมครับวิเคราะห์ไปที่ตัวกิจการโดยตรงเลยว่ากิจการเนี่ยได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนโอเคไหมครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยโอเคไหมเซียนหุ้นเนี่ยเขาก็เลยไม่หวั่นไหวนะครับโอเคไหมไม่เอาอารมณ์นะครับเป็นตัวช่วยตัดสินใจในการที่เขาจะเข้าไปลงทุนโอเคไหมไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่โอเคไหมครับอันนี้ก็คือเรื่องของ EQ โอเคไหมEQ เป็นคนใจเย็นอดทนรอได้นะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือว่ามีจังหวะนะครับที่เขาจะเข้าไปลงทุนเขาก็จะเข้าไปลงทุนโอเคไหมเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ต้องมาวิเคราะห์แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยเพราะเขาไม่ต้องมาวิเคราะห์แล้วเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขาได้วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้แล้วโอเคไหมวิเคราะห์มาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เขามีหน้าที่แค่รอจังหวะและก็โอกาสในการลงทุนที่ดีเขาถึงจะเข้าไปลงทุนโอเคไหมครับเป็นคนใจเย็นแล้วก็อดทนรอได้ ข้อที่7นะครับเซียนหุ้นเนี่ยเขาจะสามารถยอมรับข้อผิดพลาดได้หรือว่ายอมรับความจริงได้นั่นแหละโอเคไหมครับแล้วก็สามารถแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วโอเคไหมหรือว่าภาษาหุ้นเนี่ยเรียกง่ายก็คือสามารถ cut loss ได้โอเคไหมครับสามารถ stop loss ได้โอเคไหมเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เหตุผลในการลงทุนหรือว่าเหตุผลในการซื้อหุ้นเนี่ยหมดไปเซียนหุ้นเขาก็สามารถที่จะยืดหยุ่นได้โอเคไหมหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า flexible โอเคไหมครับก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาโอเคไหมไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วผิดตัวก็ยอมติดหุ้นอยู่อย่างนั้นโอเคครับโอเคไหมครับไม่ใช่แบบนั้นซึ่งจะตรงกันข้ามกับใครแมลงเม่าไงครับซื้อไปแล้วผิดตัวก็ยอมติดอยู่งั้นถือ1ปี2ปี4ปี5ปีก็ถือได้โอเคไหมครับโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าติดดอยไปแล้วโอเคไหมติดหุ้นไปแล้วอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเซียนหุ้นเนี่ยเขามักจะยอมรับข้อผิดพลาดได้แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาโอเคไหมครับ ข้อที่8เนี่ยนะครับเซียนหุ้นเนี่ยนะครับเวลาเขาจะลงทุนในหุ้นเนี่ยเขาจะลงทุนในหุ้นที่มี story คือว่ามีเรื่องราวมีเหตุผลว่าทำไมนะครับเขาถึงไปซื้อหุ้นตัวนั้นๆโอเคไหมแต่มันจะต้องไม่ใช่เหตุผลทางด้านราคาโอเคไหมครับเช่นหุ้นกอไก่หุ้นขอไข่เรารู้ว่าราคามันกำลังจะวิ่งราคากำลังจะขึ้นมันจะต้องไม่ใช่เหตุผลแบบนี้โอเคไหมครับ แต่จะเป็นเหตุผลทางด้านทางธุรกิจเช่นอะไรเช่นธุรกิจเขากำลังจะขยายสาขาใช่ไหมมีโครงการมีโปรเจกต์มีงานมีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่มันจะต้องมีผลมาจากปัจจัยพื้นฐานก่อนโอเคไหมไม่ใช่ว่าเราไปซื้อหุ้นตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยไม่โอเคโอเคไหมครับเซียนหุ้นเนี่ยนะครับเขาก็บอกนะครับว่า story ในมุมมองของเขานะครับก็คืออะไรก็ได้นะครับที่มันส่งผลกระทบต่อบริษัทในทิศทางที่ดีขึ้นโอเคไหมถ้าพื้นฐานของบริษัทดีขึ้นแล้วเนี่ยรายได้หรือว่ากำไรเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยราคาหุ้นมันก็จะขึ้นไปเองโอเคไหมครับ ข้อที่9เนี่ยนะครับเซียนหุ้นเนี่ยนะครับมักจะทำอะไรนะครับก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเดินกินนั่งนอนเดินออกไปเที่ยวหรือไปไหนก็แล้วแต่นะครับมักจะมองทุกอย่างนะครับเป็นหุ้นไปหมดหรือว่าภาษาวัยรุ่นอาจจะหายใจเข้าหายใจออกเป็นหุ้นไปเลยโอเคไหมครับซึ่งข้อนี้ก็ตรงกับผมเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยโอเคไหมครับไม่ว่าเราจะเดินไปไหนนะครับหรือบางทีนะครับผมออกไปกินข้าวออกไปธนาคารนู่นนี่นั่นนะครับเราก็มักจะเห็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะละถูกไหมผมก็คอยมองว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยที่เราเข้ามานั่งกินข้าวหรือว่าร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับคนเยอะไหมการ service การดูแลเป็นยังไงดีหรือเปล่ารับลูกค้ายิ้มไหมอะไรแบบนี้นะครับจะรู้สึกว่าเราอินไปกับบริษัทนั้นเลยโอเคไหมจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเข้าไปเป็นแบบส่วนของผู้ถือหุ้นอยากจะเข้าไปเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้ครับมีส่วนความเป็นเจ้าของอะไรแบบนี้จะมองทุกอย่างเนี่ยเป็นหุ้นไปหมดเลยเหมือนอย่างครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็ไปห้างใช่ไหมไปเดินไปห้างห้างหนึ่งก็เดินซื้อของก็มองทุกอย่างเนี่ยเป็นหุ้นไปหมดเลยว่าเฮ้ยหยิบไม่ว่าเราจะหยิบของชิ้นนู้นชิ้นนี้ขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยหุ้นตัวนี้มันดีไหมจนใครหลายๆคนรอบข้างนะครับก็จะบอกว่ามันบ้าหุ้นหรือภาษาวัยรุ่นเนี่ยก็จะบอกว่าบ้าหุ้นไปเลยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับทีนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องมองทุกอย่างเนี่ยเป็นหุ้นไปหมดเลย เป็นการวิเคราะห์เราก็ต้องวิเคราะห์ไปถึงเรื่องเฮ้ย fair value เท่าไหร่ใช่ไหม หุ้นตัวนี้ราคาเหมาะสมอยู่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับทุกอย่างเนี่ยเราจะมองเป็นหุ้นไปหมดเลยโอเคไหมไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เดินเข้าเดินออกเราก็จะเป็นหุ้นไปหมดโอเคไหมครับแล้วผมก็เชื่อนะครับว่าณวันนี้นะครับทุกคนเนี่ยสามารถเก่งขึ้นได้โอเคไหมเราอย่าไปบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีพรสวรรค์ไม่มีนู่นนี่นั่นพรสวรรค์มันไม่เกี่ยวโอเคไหมครับมันอยู่ที่ความพยายามของเราอย่างณวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดหนังสืออ่านงบการเงินหรือเปิดงบการเงินในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราค่อยๆเปิดไปทุกวันนะครับเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นทุกวันโอเคไหมครับอย่างวันนี้ใครขยันเยอะอ่านเยอะดูงบการเงินเยอะดูกราฟดูนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะเก่งขึ้นเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเนี่ยมีโอกาสเก่งขึ้นทุกคนเลยโอเคไหมครับอยู่ที่ว่าความขยันของแต่ละคนเป็นยังไงโอเคไหมครับข้อที่10เนี่ยนะครับโอ้โหเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะข้อที่10เนี่ยเป็นไงครับนักลงทุน VI ระดับโลกเป็นไงรวยไหม รวยมากเลยถูกไหมครับไม่คงไม่เรียกว่าเซียนหุ้นถูกไหมครับก็มีความมั่งคั่งสูงถูกไหมแต่สิ่งที่มันเหมือนกันเลยเนี่ยคืออะไรนะครับก็คือเขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ใช้ชีวิตอย่างสมถะไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยโอเคไหมครับเราจะเห็นได้เลยอย่างใครดีวอร์เรน บัฟเฟตต์อย่างเงี้ยถูกไหมหรือปู่บัฟของเราเนี่ยเป็นไงครับบ้านก็อยู่บ้านหลังเดิมถูกไหมรถก็ขับคันเดิมไม่ได้ซื้อซุปเปอร์คาร์ไม่ได้ขับแลมโบกินี่ถูกไหมครับเขาก็ยังใช้เงินอย่างประหยัดโอเคไหมไม่ได้ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยเลยถูกไหมครับแต่ในทางตรงข้ามเนี่ยเป็นยังไงครับคนที่เพิ่งขึ้นมารวยใหม่เนี่ยเป็นไงก็ไม่ทันไรก็ซื้อเบนซ์ละซื้อ BM ละถูกไหมครับซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่หลักๆเป็นไงผ่อนโอเคไหมผ่อนซื้อเงินผ่อนแบบนี้สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดวิกฤตขึ้นมาจะเป็นยังไงครับเขาบางทีเขาอาจจะต้องขายสินทรัพย์บางส่วนที่เขาเพิ่งซื้อมาเนี่ยขายออกไปถูกไหมครับเพราะถ้าไม่ขายเป็นไงครับเขาก็จะติดลบแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เงินเดือน 20,000 30,000 อะไรอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำยังไงนะครับมักจะใช้จ่ายมากกว่าฐานะของตัวเองถูกไหมก็เลยติดลบโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นเหมือนเซียนหุ้นเนี่ยเราต้องทำไง เมื่อเงินเดือนออกถูกไหมครับเราก็อาจจะมีเงินเก็บถูกไหมเงินเดือนเราเดือน 20,000 เราใช้แค่เดือนละ 10,000 ถูกไหมครับเก็บ 10,000 หรือว่าใช้ 15,000 เหลือ 5,000 เก็บ 5,000 ถูกไหมครับเซียนหุ้นหลักๆเขาจะทำยังไงกันเวลาเขาซื้อหุ้นเสร็จเนี่ยปุ๊บพอเงินปันผลเขาออกมาเขาก็จะทำอะไรนะครับก็เอากลับไปซื้อหุ้นใหม่ถูกไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเงินทบต้นทบดอกถูกไหมครับเซียนหุ้นหลักๆเนี่ยเขาจะทำกันแบบนี้เขาไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยรวยปุ๊บปุ๊บเขาเอาเงินออกมาซื้อเบนซ์ซื้อ BM ซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างนี้ไม่ใช่โอเคไหมครับเขาก็ยังใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายเหมือนเดิมโอเคไหมอาจจะดีกว่าชนชั้นกลางหน่อยนึงอะไรอย่างนี้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะครับใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนเซียนหุ้นเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยมีใครคิดว่าตัวเองเนี่ยฟังแล้วเนี่ยมีนิสัยเนี่ยคล้ายๆเซียนหุ้น10ข้อที่ผมพูดมาเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าคุณนะครับจะเป็นว่าที่เซียนหุ้นคนต่อไปโอเคไหมเป็น generation ต่อไปเลยโอเคไหมครับ สำหรับรวยหุ้นไม่พึ่งดวงเนี่ย EP ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ